คำว่าบุญก็คือศีล คำว่าคุณก็คือบิดามารดา จึงเรียกสองคำนี้ว่าบุญคุณ บุญคุณ บุญก็คือศีล คุณก็คือบิดามารดา คุณของบิดามารดาเนี่ยไม่มีตัวตน คุณของบิดามารดาไม่มีตัวตน คุณของมารดาไม่มีตัวตน เหมือนอากาศ เหมือนอากาศ ไม่มีตัวตนเหมือนอากาศ แต่ถ้าขาดเมื่อไหร่เรียบร้อยเลย แต่ถ้าขาดเมื่อไหร่เรียบร้อยเลยเหตุฉะนั้นแล้ว บิดามารดาเป็นบุคคลที่เราต้องมีความน้อมนำนึกรำลึกถึง ไม่มีท่านก็ไม่มีเรา ผู้ที่ยังมีบิดามารดาอยู่ก็อุปถากดูแลเลี้ยงดูท่าน มาตาปิตุอุปฐานัง การอุปถากดูแลบิดามารดานั้นเป็นมงคลอันสูงสุด ผู้ที่ไม่มีท่านแล้วก็ระลึกเอาบุญคุณของท่านไม่ได้ไม่ได้ตายไปจากใจของเรา บิดามารดาที่ยังไม่เคยตาย มีแต่ร่างกายท่านแตกดับ และส่วนที่ได้จากท่านก็คือร่างกายของเรา ในทุกส่วนทุกส่วนในร่างกายของเราได้จากบิดามารดา ก็เอาร่างกายที่ได้จากท่านเนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งของท่านเมื่อรักษาศีลทำความดีปรากฏขึ้น เมื่อเราใช้ร่างกายนี้ทำคุณงามความดีปรากฏขึ้นแล้ว บุญคุณนั่นแหละมันก็เกิดขึ้นในเรา ท่านก็ได้รับส่วนบุญกุศลนั้นด้วย สิ่งที่จะตอบแทนท่านได้ก็คือศีล รักษาศีลสำรวมกายวาจาใจ ในขณะเดียวกันก็ให้ทานตามฐานะของตน บำเพ็ญจิตพิจารณาภาวนา ตามที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานเอาไว้ เพื่อก่อให้เกิดบุญกุศลปรากฏขึ้น แผ่ผลไพศาลให้แก่บิดามารดาของเรา ไม่ไม่ใช่ว่าจะทำเท่าวันนี้ ทำทุกวัน ทุกๆทุกวันนะเรามีคุณของบิดามารดาอยู่ที่จิตใจของเรา ท่านไม่ได้หายไปจากไหน มีอยู่ในใจของเราเต็มเปี่ยมเพียบพร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์ ในเมื่อมีแล้ว ก็ใช้ร่างกายเนี่ยนะบ่มบำเพ็ญ บ่มบำเพ็ญบุญกุศลให้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเรา บิดามารดาก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นด้วย ขณะที่เราทำคุณงามความดีนะ ด้วยความน้อมรำลึกรำลึกถึง มันทำให้เกิดความละอายในบาป ความเกรงกลัวต่อในในบาป เพราะมีคุณบิดามารดา นี่จะเรียกว่าบุญคุณ บุญก็คือศีล คุณก็คือบิดามารดาของเรานี่จะเรียกสองอย่างนี้ว่าบุญคุณนี่จะเอาบุญคุณตอนนี้มาเป็นกำลังจิตกำลังใจของเราในการบ่มบำเพ็ญ ในการสร้างคุณงามความดีบุญบารมีปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตน ในการทำความภาคความเพียรให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนา การรักษาศีลสำคัญ ให้ทานเราก็ให้กันอยู่แล้วเพียงแต่เข้มงวดต่อการรักษาระมัดระวังรักษา รักษากายของตนไม่กระทำผิดไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม สามข้อทางร่างกายรักษาวาจาของเราไม่ให้พูดผิดไม่โกหกไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อไม่ด่าทอคำหยาบลามกเรียกว่าวจีกรรมสี่มโนกรรมสามมีจิตไม่เพ่งเล็งละโมบเอาของผู้อื่นไม่มีจิตประทุษร้ายผู้อื่นมีจิตตั้งมั่นอยู่ในทำนองของธรรมเรียกว่ามโนกรรมสามกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามบุคคลที่สามารถทำได้ในกุศลผลสิบนี้นั่นก็คือผู้ที่มีปัญญาอยู่แล้วมีสติมีปัญญาในการไต่ตรองหลักเหตุผลว่าอันใดควรอันไหนไม่ควรสิ่งไหนที่สมควรสมควรละสิ่งไหนที่สมควรเจริญท่านก็รู้อยู่แล้วเรียกว่ารู้ผิดรู้รู้ถูกรู้ดีรู้ชั่ว เมื่อทำทำแล้วมันเกิดความเดือดร้อนจะไปทำทำไมพูดแล้วเกิดความเดือดร้อนจะพูดทำไมคิดแล้วเกิดความทุกข์และความเศร้าหมองจิตใจจะไปคิดเรื่องแบบนั้นทำไม จังว่าเรื่องดีๆมีอยู่มากมายในเมื่อมันชวนคิดเรื่องไม่ดีแล้วสลัดออกทันทีเลยไม่ไปตามมันไม่ส่งเสริมมันเนี่ยมันว่าคิดแต่เรื่องดีระลึกแต่เรื่องดีๆทำให้เกิดกำลังจิตกำลังใจของเรา ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าในขณะเดียวกันก็หัดมองสิ่งต่างๆตามหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาบ้าง สังขาราสถานที่สังขารที่เที่ยงไม่มีสังขารที่มั่นคงไม่มีสังขารที่ถาวรไม่มีถ้าเรามองเห็นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาได้บ้างแล้วความดีงามทั้งหลายมันเกิดกระชับขึ้น การกระทำดีก็เกิดความมั่นใจขึ้นความร่มเย็นเป็นสุขก็ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเราพ่อแม่ที่ให้อัตภาพร่างกายนี้ร่างกายนี้เป็นส่วนหนึ่งของท่านท่านก็ได้รับความปลาบปลื้มปิติยินดีให้ปรากฏขึ้น แม้ท่านไม่อยู่อย่างทราบด้วยญาณวิธีก็รู้สึกเกิดความปลื้มปิติยินดีกับบุตรลูกหลานของท่านเนี่ยเรียกว่ามาตาปิตุอุปทานังการอุปถากดูแลบิดามารดานั้นเป็นมงคลอันสูงสุดถึงแม้ว่าท่านไม่อยู่แล้วก็อุทิศบุญกุศลส่งให้มีความเคารพนอบนบอยู่ภายในจิตใจของเราจะไม่ว่าคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ก็คือจิตใต้สำนึกของเราคุณของบิดามารดาก็อยู่จิตใต้สำนึกของเราคุณของพระมหากษัตริย์ก็อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราคุณขององค์ครูบาอาจารย์อยู่ที่จิตใต้สำนึกของเราอย่าใช้เพียงจิตภายนอกที่เป็นผู้คิดผู้ผ่านไปพึงใช้จิตใต้สำนึกตรงนั้นนะเราจะสามารถเห็นได้ว่าสิ่งผิดสิ่งถูกเป็นอย่างไรสิ่งดีสิ่งชั่วที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจิตใจของเราอันไหนที่สมควรใช้อันไหนไม่สมควรใช้ความชั่วก็นำสู่ความทุกข์ความทุกข์ความเร่าร้อนที่ปรากฏขึ้นนะเราก็ไม่ปรารถนาพบเจอนะในเมื่อไม่ปรารถนาพบเจอจะแล้วเนี่ย เราก็ไม่ละเว้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะไม่ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะทำแต่สิ่งที่ดีมีความร่มเย็นเป็นสุขให้ปรากฏขึ้นนะยิ่งพิจารณาไปเท่าไหร่เท่าไหร่นะจิตมันจึงรู้บุญรู้คุณมากขึ้นมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีแวววาจาที่ไพเราะอ่อนหวานมีการกระทำต่างๆที่ก่อเกิดประโยชน์แก่ตนเองได้นั้นได้ร่างเนื้อหนังร่างกายนี้แล้วก็รีบประกอบคุณงามความดีให้ปรากฏขึ้นเป็นการตอบแทนบุญคุณของบิดามารดาของเรา มีความซาบซึ้งอยู่ภายในจิตใจของตนเองนะก็ได้กำลังจิตกำลังใจ เมื่อว่าเราน้อมรำลึกถึงท่านความสลดสังเวชมันปรากฏขึ้นความสลดสังเวชปรากฏขึ้นนะปีติขนลุกขนพองน้ำตาร่วงน้ำตาไหลปรากฏขึ้นความสุขก็ปรากฏขึ้นความสุขปรากฏขึ้นเป็นบานเป็นทางให้เกิดกำลังของคุณงามความดีกำลังของสติเพราะว่าความสุขที่ถูกวิธีนั้นเป็นความสุขที่หล่อเลี้ยงสติปัญญาไปอย่างดีเห็นนั้นนะว่าใช้ชีวิตของเราให้มีประโยชน์สัพพะปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการสั่งสมกุศลผลบุญให้ถึงพร้อมภายในใจของตนสจิตตปริโยทปานังการชำระจิตใจของตนให้สะอาดผ่องแผ้วคุณของบิดามารดาก็เปรียบเสมือนอากาศไม่มีตัวตนถ้าขาดเมื่อไหร่แล้วตายเลยนะว่าคุณของบิดามารดาเปรียบเสมือนอากาศที่เราหายใจนั่นนะถ้าอากาศไม่มีแล้วตายเลยเรียบร้อยเลยนั้นคุณของท่านจึงมหาศาลมากเนี่ยถ้าท่านไม่อยู่แล้วก็อุทิศบุญหนุนส่งท่านให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนาพร้อมๆกันจันสร้างคุณงามความดีปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเราเนี่ยว่ารักษาใจสำรวมจิตใจตักเตือนใจตนเองดูใจตนเองสังเกตใจตนเองเห็นใจตนเองแก้ไขใจตนเองและอาศัยด้วยการตักเตือนจะเรียกว่าเป็นบุคคลที่จะได้รับความดีงามให้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตนถ้าเราไม่ดูตนเองนะตั้งไม่ตักเตือนตนเองนะความดีงามจะไม่ปรากฏขึ้นไม่ว่าการภาวนาคือการตักเตือนใจตนเองนะอันไหนสมควรละอันไหนสมควรเจริญรู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกรู้ผิดเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเอาความชั่วมันเป็นทุกข์จะไปทำทำไมนะ ทำแล้วเดือดร้อนจะไปทำทำไมคิดแล้วเดือดร้อนไปคิดทำไมพูดแล้วเดือดร้อนก็พูดทำไม เราพูดแต่ในสิ่งที่ดีไหมทำแต่ในสิ่งที่ดีนะคิดแต่ในสิ่งที่ดีนะความร่มเย็นเป็นสุขภายในจิตใจก็จะปรากฏขึ้นจิตใจนี้ก็ได้รับความเบิกบานผ่องใสปรากฏขึ้นความร่มเย็นเป็นสุขก็ปรากฏขึ้นในชีวิตจิตใจของเราในครอบครัวของเรานะ